สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็น และก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลข7สีนะครับโทรศัพท์โลแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลาเที่ยงตรงนะครับวันนี้มวยดีวิถีไทยนะครับมีการปรับเวลาการแข่งขันนะครับเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับณเวทีอุตกร3จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือศักดิ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าศักดิ์หน่อยซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ 3K สอร่มเย็นนะครับพิกัด122ปอนด์ต่อ124ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงศักดิ์ต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงศักดิ์นี่มา 122.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ 3K นี่มาเหยียบตาชั่งครั้งแรกนี่มา 123.5 ขาดไป 0.5 เลยนะครับแล้วก็ไปกินมาเพิ่มนะครับแล้วก็มาชั่งใหม่รอบ2ก็ ชั่งได้ 124.7 นะครับลดไป 0.7 ก็ดูว่าน้ำหนักของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมาไม่ค่อยสวยนะครับวันนี้ได้น้ำหนัก2ปอนด์แต่ว่ามาน้ำหนักขาดนะครับก็เท่ากับว่าได้เปรียบไม่ถึง2ปอนด์นะครับดูว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ 3K จะดูได้เหลื่อมนิดๆนะครับสภาพร่างกายก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงศักดิ์นี่กระดูกมวยดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าหยุดไปเป็นปีเหมือนกันนะครับหยุดไปประมาณ1ปีฝ่ายนี้กลับมาเป็นฝ่ายแรกแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแล้วก็วันนี้ดูน้ำหนักมาสวยกว่าด้วยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ ศักดิ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนแน่นอนแถมวันนี้น้ำหนักมาสวยกว่าด้วยวันนี้น่าจะเชิญเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่าง 3K สอร่มเย็นไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงศักดิ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับน้ำหนักมาสวยกว่าครับ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือยอดมงคลพักยก77หรือว่าป๊อปเพชรไข่แก้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน้องบิวสิทธิ์ปาโอพิกัด118ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดมงคลมา 119.2 ลดไป 1.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินน้องบิวมา 118.2 ลดไป 0.2 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับเรทก็ยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมงคลพักยก77นะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบนิดๆนะครับชื่อมวยมาก่อนปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนน้องบิวสิทธิ์ปาโอไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่ามองไปที่ฝ่ายแดงยอดมงคลพักยก77ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่เป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คืออนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ครับหรือว่าซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัด141ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่นี่มา141ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับอนุรักษ์จะเหลื่อมนิดๆนะครับคู่นี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่แตกต่างนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฟิลจะได้เปรียบเรื่องบรรยากาศนะครับเรื่องสีเสื้อเรื่องหน้าเสือนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายของทีมงานคนจัดนะครับดูว่าทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ดูว่ามวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดบรรยากาศดูได้เปรียบครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับเรทยังไม่เปิด มาถึงคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับหรือว่าพยัคฆ์ลำพองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงหรือว่ายอดกันตูยอดกตัญญูสรักชาติพิกัด126ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนาวาเอกมา 127.5 ลดไป 1.5 ก็ลดน้ำหนักอยู่พอสมควรเลยนะครับก็ต้องดูการชกประกอบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดขุนศึกมา 125.9 ขาดไป 0.1 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนาวาเอกจะได้สูงได้ลอยกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับแต่ว่าก็น้ำหนักอาจจะมาลดไปเยอะนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ดูได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมดูว่าวันนี้ได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนต้นๆนำไปก่อนนะครับไปปลายมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนก็บางทุนกันด้วยนะครับก็ดูว่าช่วงเช้าน้ำหนักของนาวาเอกก็ลดเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ชกทั่วช่วง บ่ายประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายเกือบบ่ายสองก็ดูว่าน่าจะฟื้นตัวทันนะครับแต่ก็ลดเยอะแต่ก็ลดไม่นานนะครับลดไม่นานแต่ก็ถือว่าลดเยอะสุดในรายการนะครับก็ดูชกประกอบนะครับมีราคาก็ขยับขยายแต่งตัวบางทุนด้วยต้นๆน่าจะใช้อาวุธยาวๆชิงทำก่อนต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับไปปลายมีราคาก็ขยับขยายแต่งตัวบางทุนด้วยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าครับ สำหรับมวยชอบนะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยก็มองไปที่คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงนะครับยอดมงคลพักยก77นะครับเรทยังไม่เปิดครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ก็ไปเป็นมวยไทย7สีล้วนๆเลยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์98นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินเป็นเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับหรือว่าสิทธิ์เจเฉลียวหรือว่าสอพจน์กิจชัยนะครับพิกัด127 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษมา 127.2 นะครับลดไป 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพลังชัยก็มา127 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษนี่ก็เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชามวยไทยนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเตะต่อยแรงนะครับไล่แขนของตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับบูสู้ดุดันนะครับหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ไม่เป็นสองรองใครนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพลังชัยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่บางกอกอะไหล่ยนต์นะครับมีทางด้านเสียโจ้อภิชาติแซ่ลิ้นแล้วก็นักบินเปรมชัยเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมของคอนะครับล็อกรัดมัดตียัดไส้แรงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายบูสู้ดุดันเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าหยุดไปนานนะครับหยุดไปนานหยุดไปประมาณ1 ปีครึ่งเลยนะครับกลับมาหายใจไว้ไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้มาเข้าเวรแทนด้วยนะครับเพราะว่าเดิมทีนี่จะเป็นทางด้านเพชรเมืองใหม่สจโต้งปาจีนนะครับจะชกกับเพชรวิเศษแต่ว่าเพชรเมืองใหม่นี่ถอนไปแล้วนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์มาเข้าเวรแทนก็ดูว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับเคยเข้าร่วมชิงชัยมวยรอบปูนเสือครั้งที่20 ครั้งก่อนหน้านู้นนะครับที่ผ่านมานะครับเคยเข้าร่วมแต่ว่าตกรอบแรกไปนะครับก็ดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าหายไป1 ปีกับอีก6 เดือนนะครับกลับมาหายใจไว้ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเดชพลสิทธิเพชรฉลูกันที่ราชดำเนินนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นหายไป1 ปีเศษๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้มาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวดูเป็นรองด้วยนะครับแล้วก็ดูวันนี้รูปร่างนะครับก็ดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงด้วยนะครับเพชรวิเศษดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับเนื้อตัวก็สวยกว่านะครับดูว่าช่วงเช้าดูเนื้อตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพลังชัยก็ดูหลวมๆไปด้วยนะครับดูหลวมๆดูว่าเนื้อตัวของทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรดูดีกว่านะครับวันนี้เรทนะครับเรทหลังจากชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรวิเศษเป็นต่ออยู่ในราคา7-4เลยนะครับวันนี้การเตรียมตัวดูดีกว่าหน้าเสื้อบรรยากาศดูดีกว่าวันนี้ได้ลอยได้สูงกว่าแล้วก็เนื้อตัวสวยด้วยเนื้อตัวสวยกว่าด้วยวันนี้ก็มองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้าน เพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่เปิดหัวนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเรทล่าสุดนี่เป็นต่ออยู่ในราคา7-4ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือดีทีหมวดดับลำปางนะครับหรือว่าธีรพลแดงเขาทรายส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับหรือว่าศิษย์สามพี่น้องนะครับพิกัด118 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดีทีมา 118.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำงามมา 118 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามนะครับจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่าเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงดีทีนี้ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วปลำปางนะครับโดยมีหมวดดับลำปางนะครับร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับดีทีนี่เป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขาเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับในปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกระดูกดีเลยนะครับเป็นมวยกระดูกดีแต่ว่าหยุดไปหายไปพักหนึ่งนะครับกลับมาหายใจไว้แล้ว2ไฟนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ถือว่า ปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรนะครับโดยมีทางด้านเสียเติ้ล เกียรติพันธมิตรนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเพชรน้ำงามนี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีมาศอกรุนแรงครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับฟอร์มสดเลย3ไฟหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้กระดูกดีเก๋าอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดีทีหมดดับลำปางนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดีฟอร์มสดร่างกายดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงครับดีทีหมดดับลำปางเป็นต่ออยู่ในราคา19นะครับเนื่องจากว่าชื่อมวยมาก่อนกระดูกดูดีกว่านะครับแต่วันนี้อยากให้รองนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับร่างกายดีฟอร์มสดกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงด้วยได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับวันนี้นะจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างดีทีหมดดับลำปางไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงดีที19ครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงหรือว่าอุดรเมืองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือว่าเดชเพชรสีทองนะครับพิกัด129 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตมา 130.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ซ้ายมงคลนี่ก็มา 130 ลดไป 1 ปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะเหลื่อมนิดๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตนี่ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับมีทางด้านอาจารย์ฉลองศึกสอธนิกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้านเจ๊หน่อยวนิดาถนัดค้านะครับเป็นผู้จัดการมีนายกทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเพชร มรกตนี่ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนปั้มตีรุนแรงศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านซ้ายมงคลมาแล้ว1ครั้งนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงเคยเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา1ครั้งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซ้ายมงคลนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองนะครับโดยมีทางด้านเสียเดชเพชรสีทองครับ หรือว่าซีริอนันต์ยินดีขันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับซ้ายมงคลนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ซ้ายกับซ้ายเจอกันนะครับ ซ้ายมงคลนี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีในขวางค้ำแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแต่ว่าคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งต้นๆเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซ้ายมงคลนี่ออกนำไปก่อนหลายช่วงตัวนะครับแต่ว่าไปปลายนะครับถอยคุมเชิงเยอะไปนะครับทรงมวยไม่สวยนะครับทรงมวยไม่สวยเนื่องจากว่าถอยเยอะเกินไปนะครับทำให้เพชรมรกตบดเบียดบี้แล้วก็พลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนไปได้แบบวุดวิดเลยนะครับในไฟล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมาดูกันว่าจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคนที่เคยแพ้มาเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับมองดูว่าความพ่ายแพ้ในไฟที่ผ่านมานะครับน่าจะได้รับการแก้ไขจากทีมงานมาเป็นอย่างดีนะครับน่าจะให้ถอยน้อยลงนะครับเพราะว่ามวยทรงถอยเยอะนี่ทรงมวยจะดูไม่ค่อยสวยนะครับถ้าไม่ถอยมากเกินไปผมว่าดูว่าอาวุธแล้วก็หลักเหลี่ยมความหลากหลายของอาวุธของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายมงคลน่าจะดูได้เปรียบนิดๆนะครับจังหวะอาวุธดูเร็วกว่านะครับถ้าไม่ถอยเยอะไปนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับวันนี้น่าจะได้รับการแก้ไขมาเป็นอย่างดีนะครับความพ่ายแพ้ในไฟล่าสุดนะครับวันนี้ผมก็เลยมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปพงศ์ไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินสายมงคลเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดมาหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์เฟเธอร์เวท126 ปอนด์ไปที่ช่อง7สีด้วยนะครับมาดูที่เจ้าของแชมป์ก่อนนะครับเจ้าของแชมป์คมเพชรโชติบางแสนนะครับหรือว่าศิษย์สารวัตรเสือส่วนผู้ท้าชิงนะครับวิวเพชรโกศลนะครับหรือว่าน้องวิวสอพับพาชัยนะครับพิกัด126 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคมเพชรมา 126.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินวิวมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกก็มาสอบน้ำหนักครั้งแรกเกินไป2 ปอนด์นะครับแล้วก็ไป วิ่งวอร์มมากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ลดติดอยู่อีกจุด2นะครับก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ126 ปอนด์พอดีแล้วนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินวิวจะดูได้เหลื่อมนิดๆนะครับจะลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงคมเพชรนี่ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือโดยมีทางด้านผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพนครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสี่ยโชติบางแสนนะครับพี่โชติใจจันทร์เจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านคมเพชรคมเพชรนี่เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงหลักเหลี่ยมดี เชิงชกฉลาดนะครับอาวุธเร็วนะครับหลังๆมีเข่าเข้ามาเสริมนะครับทำให้อาวุธดูมีอานุภาพยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฟอร์มดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับโดยเฉพาะ2ไฟต์สุดท้ายนี่ชนะรวดเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินวิวนะครับเป็นมวยจากจังหวัดจันทบุรีนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการมีเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือตีนหน้าเร็วนะครับหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดไหวพริบสมองมวย IQ ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับดักเตะดักแทงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเคยหายไปประมาณ 6-7 เดือนนะครับเนื่องจากว่าเปลี่ยนสไตล์การชกไปชกในรูปแบบมวยไทยสากลสมัครเล่นนะครับแต่ว่าล่าสุดก็หวนคืนกลับสู่มวยไทย5ยกอีกครั้งหนึ่งนะครับไฟนี้ก็เป็นไฟแรกนะครับจากการหายไปชกมวยสากลสมัครเล่นมานะครับซึ่งเข็มขัดเส้นนี้นะครับเคยเป็นของวิวมาก่อนนะครับวันนั้นได้เอาชนะคะแนนกล้าศึกเพชรจินดามาก็คว้าแชมป์เข็มขัดเส้นนี้มานะครับแต่ว่าล่าสุดนี่เปลี่ยนสไตล์การชกไปชกมวยสากลสมัครเล่นจึงต้องสละเข็มขัดนี้ไปนะครับเข็มขัดนี้จึงไปตกอยู่ที่คมเพชรนะครับวันนี้วิวจะกลับมาท้าชิงเข็มขัดเส้นเดิมที่เขาเคยเป็นเจ้าของอยู่นะครับก็ต้องดูว่าคมเพชรจะยอมหรือเปล่านะครับการป้องกันแชมป์ในไฟนี้เป็นไฟที่2ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับหรือว่าโชติบางแสนนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมาเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินวิวเพชรกอสนที่เบียดเอาชนะคะแนนนะครับทางด้านคมเพชรโชติบางแสนมาในไฟล่าสุดนะครับแล้วก็หายไปชกมวยสากลสมัครเล่นเลยนะครับก็ดูว่าห่างหายจากมวย5ยกไปพักหนึ่งเลยนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคมเพชรที่หลังจากที่แพ้คะแนนวิวแล้วก็ชกมวย ในรูปแบบ5ยกมวยไทย5ยกเป็นประจำสม่ำเสมอร่างกายดูว่าน่าจะเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับโดยเฉพาะ2ไฟสุดท้ายก็โชว์ฟอร์มไว้สวยด้วยนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทวันนี้หลังจากชั่งเปิดเสมออยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวิวเพชรกอสนนะครับนักมวยที่เคยเอาชนะมาแล้วก็เป็นผู้ท้าชิงในวันนี้ด้วยนะครับเรทเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรโชติบางแสนนะครับแพ้มาในไฟล่าสุดก็จริงแต่ว่าช่วงนี้สภาพร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมหลังๆนี่ก็ถือว่าเต็มร้อยเลยนะครับไฟ2ไฟล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับวันนี้ผมมองว่าอาจจะสั้นกว่านิดๆนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีๆที่จะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านวิวเพชรโกศลป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับวิวเพชรโกศลอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงแชมป์นะครับคมเพชรโชติบางแสนครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ศึกมวยไทย7สีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคา7-4นะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทย7สีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้เข้าแล้วก็ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ